สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆมุมบอลเต็งทุกช่องทางครับ ทั้งแฟนๆทาง YouTube แฟนๆทาง Facebook ช่องทาง VIP และแฟนๆใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ พบกันประจำทุกวันครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 29 เมษายนครับ แอดก็หยิบ 6 คู่คัดเน้นๆครับ มาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นครับ เมื่อคืนใครที่ได้เป็นครอบครัวกับเรานะครับ ช่องทาง VIP ก็ปังกันอีกแล้วครับ หวานหมูหวานเจี๊ยบไปอีก 2 บินเลยครับ ทั้ง Real Sociedad นะครับ แล้วก็ มอนซ่านะครับที่ทางทีมงานเนี่ยให้ทีเด็ด VIP ไปนะ ก็บิน win ไปทั้ง 2 บินเลยนะครับ โอ้โห ใครเป็นครอบครัวเดียวกับเราเนี่ยยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกับเราครับ ง่ายๆครับ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับ มุมบอลเต็งครับ เข้ามารับข้อมูลดีๆครับ เข้ามารับบทวิเคราะห์ดีๆนะ ทั้งฟุตบอลเต็ง ฟุตบอล VIP นะครับ แล้วก็ฟุตบอลสเต็ปนะครับ เพียงแค่แอดไลน์มาที่ @mbt89 นะครับ อย่าลืมแอดนะครับ @mbt89 นะครับ เข้ามาร่วมพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้นะครับ ใครชอบทีมอะไร ใครเชียร์ทีมอะไรนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนฟุตบอลเต็งเมื่อคืนครับ ก็มี 6 คู่นะ เดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันก่อนเลยครับ ก็เริ่มตั้งแต่คู่แรกนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะไม่สามารถเอาชนะโบคุมได้นะครับ เหมือนกับไม่อยากได้แชมป์หรือไงครับ โอ้โหนำบาเยิร์นไปตั้ง 1 แต้มถ้าชนะเกมนี้จะนำ4ครับทำได้แค่เสมอนะ ก็นำแค่แต้มเดียวนะครับ ส่วนสกอร์ต่ำที่ให้แทงตามมาเนี่ยก็ยิงกันไปแค่ 2 ลูกนะครับ ใครแทงสกอร์ต่ำตามเนี่ยก็win win กันไปนะครับ ส่วนอีกคู่นึงครับแบล็กพูลเจอกับมิลวอลนะ คู่นี้นี่เป็นทางมิลวอลชนะไปได้3-2ครับแบล็กพูลก็น่าจะตกชั้นแน่นอนแล้วนะครับ ส่วนอีกคู่นึงครับเลเช่เจอกับอูดิเนเซ่นะครับ ก็เป็นทางเลเช่นะชนะไปได้1-0นะครับ ใครที่แทงสกอร์ต่ำตามมาเนี่ยก็ยินดีด้วยนะครับ อีกคู่นึงครับสเปเซียกับมอนซ่านะก็ทางทีมงาน VIP ก็ให้หยอดไปที่มอนซ่าแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับ ก็สกอร์ต่ำเนี่ยถ้าใครยังตามมาเนี่ยก็ยังได้อีกครึ่งนึงนะ โอ้โห บินนี้หวานเจี๊ยบจริงๆครับ คู่ต่อมาครับโอซาซูน่าเจอกับเรอัลโซซิดาดนะครับ ทางทีมงานก็ให้หยอดไปที่เรอัลโซซิดาดนะ ก็ win กันไปนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยก็เจ้านะ เพราะต่อแค่ 2 ลูกนะครับ คู่สุดท้ายครับสตาร์บุกเจอกับโอลิมปิกลียงนะครับ ก็เป็นทางโอลิมปิกลียงนะครับที่ชนะไปได้2-1นะครับ ใครแทงสกอร์สูงตามเนี่ยก็ win ด้วยนะต่อมาแค่ 2 ลูกครึ่งครับ ยิงกันไปถึง 3 ลูกครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ประจำคืนวันเสาร์ที่ 29 กันต่อเลยครับ คู่แรกครับ เราเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่น่าสนใจประจำค่ำคืนนี้ครับ เจ้านกนางนวลไบรตันโฮฟอัลเบียนครับ เปิดสนาม American Express Community รับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับ หมาป่า คู่นี้เตะเวลา 3 ทุ่มครับไบรตันอันดับ 8 ของตารางครับ แข่ง 30 นัดชนะ 14 เสมอ 7 แพ้ 9 มี 49 คะแนนครับวูฟอันดับ 13 ของตาราง แข่ง 33 นัดชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 16 มี 37 คะแนนครับ ความพร้อมก่อนเกมครับไบรตัน นัดที่แล้วบุกไปพ่าย น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ มาถึง 3-1 ครับ คาดว่าน่าจะผิดหวังและเมาหมัดมาจากเกม FA ครับที่พ่ายให้กับยูไนเต็ดและตกรอบมา วันนี้ครับมีผู้เล่นบาดเจ็บรวม 5 รายครับนำมาโดยอดัมลาลาน่ามิดฟิลด์ตัวเก่า คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ วันนี้โรเบโตเดอเซอร์บี้ครับยังจะใช้ชุดใหญ่จัดเต็มครับเล่นในบ้านกับวูฟเนี่ยตรงกลางคู่จะใช้ไกเซโดกับปาสกาลกอสครับส่วนแผงเกมรุกครับแนวรุกทางซ้ายแน่นอนครับมีโตมาครับตรงกลางก็เป็นแม็กอลิสเตอร์ครับตรงทางขวาก็เป็นซอลลี่มาส่วนด้านหน้าครับเดนี่เวลเบกครับศูนย์หน้าตัวเก๋าประจำทีมทางด้านวูฟแฮมตันครับนัดที่แล้วเปิดบ้านชนะคริสตัล พาเลซได้2-0ครับหายใจหายคอโล่งขึ้นเยอะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับจูเลียนโลเปเตกีครับ head coach วันนี้จะวางรูเบนเนเวสครับเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางครับแล้วจะใช้ 3 กองหน้าครับมี ดิโก้คอสตาครับศูนย์หน้าตัวดุตัวเก๋าครับคณะคู่มาด้วยโฟเดนแล้วก็ซาราเบีย Head to Head ครับ 10 นัดที่พบกันล่าสุดครับเป็นทางฝั่งไบรตันชนะได้ 4 ครั้งครับวูฟแฮมตันชนะได้ 2 ครั้งครับนัดล่าสุดเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไบรตันบุกไปชนะได้3-2 ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทางฝั่งไบรตันเจ้าบ้านครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ชนะราคาเปิดได้ 2 ครั้งครับมีบุกไปแพ้ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ 3-1 ครับเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป0-0 ที่เวมบลีย์ครับรับแพ้ลูกจุดโทษไปนะแล้วก็บุกไปชนะเชลซี2-1 ครับบุกไปแพ้สเปอร์2-1 ครับบุกไปชนะบอร์นมัธได้2-0 ครับ ฟอร์มในบ้านชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับชนะราคาเปิดได้ 3 ครั้งเล่นในบ้าน 14 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 4 win rate อยู่ที่ 50% ครับทางฝั่งวูฟแฮมตัน 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับชนะราคาเปิดได้ 3 ครั้งครับมีเปิดบ้านชนะพาเลซไป2-0 ครับบุกไปแพ้เลสเตอร์ซิตี้2-1 ครับ เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด2-0 ครับเปิดบ้านชนะเชลซี 1-0 และบุกไปเสมอ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ได้1-1 ครับฟอร์มนอกบ้านเสมอ 2 แพ้ 3 ครับชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวเล่นนอกบ้าน 16 นัดชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 9 ครับ win rate ที่ 12.5% แน่นอนครับราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านครับไบรตันต่ออยู่ที่ 1 ลูกครับสกอร์1คูณ2เนี่ยก็เป็นไบรตันที่เหนือกว่าครับ แล้วก็สูงต่ำครับวันนี้สูงไปถึง2ลูกครึ่งครับก็ถ้ามองจากฟอร์มโดยรวมช่วงนี้นะครับก็จริงๆแล้วก็ต้องยกให้ไบรตันนะครับที่เหนือกว่านะถึงฟอร์มนัดที่แล้วจะหลุดออกไปบ้างนะออกไปแพ้ฟอเรสต์ถึง3-1นะครับแต่คาดว่าวันนี้เล่นในบ้านครับแถมยังมี โปรแกรมอีกหลายโปรแกรมนะครับที่จะต้องเล่นเพื่อพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับ ปีนี้พวกเขามีโอกาสจะจบอันดับด้วยการไปเล่นทั่วยุโรปสูงครับ แอดมองไปที่เจ้าบ้านไบรตันครับ จะชนะได้ส่วนสกอร์รวมเนี่ยก็ยังแอบมองสูงทำเงินครับ คู่ที่ 2 ครับ The Eagle Crystal Palace ครับ เปิดสนามเซลเฮิร์สพาร์ครับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมครับ คู่นี้เตะเวลา 6 โมงครึ่งครับ Crystal Palace อันดับ 12 ของตารางครับ แข่ง 33 นัดชนะ 9 เสมอ 10 แพ้ 14 มี 37 คะแนน เวสต์แฮมครับ อันดับ 15 ของตาราง แข่ง 32 นัดชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 16 มี 34 คะแนน ความพร้อมก่อนเกมครับคริสตัลพาเลซนัดที่แล้วบุกไปแพ้วูฟแฮมตันมา 2-0 ครับ วันนี้ยังคงมีผู้เล่นบาดเจ็บรวม 4 รายครับนำมาโดยศูนย์หน้าตัวความหวังวิลเฟรดซาฮา คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ รอยฮอดสันกุนซือจอมเก่าครับ ตั้งแต่เข้ามาคุมนี่ผลงานดีขึ้นอย่างชัดเจนครับ วันนี้ 3 ประสานแดนหน้าครับ จะใช้อังเดรอายิวครับ ออยเซ่และเอดูอาครับ ส่วนมิดฟิลด์ตรงกลางครับ วันนี้จะเป็นโอกาสของอีเซ่ครับ คู่กับเจฟฟรีย์ชุปครับ จะได้ลงทำผลงานก่อน ทางด้านเวสต์แฮมครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านพ่ายให้กับลิเวอร์พูลไป 2-1 ครับ วันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บแค่ตัวเดียวครับ คือจิอาลูคัส คามากาคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ เดวิดมอยครับ ต้องลืมความผิดหวังจากนัดที่แล้วและเริ่มต้นใหม่ในเกมนี้ครับ นัดที่แล้วพวกเขาเล่นได้ค่อนข้างดีครับ มีโอกาสนำก่อนด้วยนะครับ แต่โดน VAR ลิบประตูคืนไปครับ เนื่องจากเจอร์ราร์ดโบเว่นล้ำหน้านะครับ วันนี้คาดว่าจะวางดีแคนไรท์กับโทมัสซูเซกครับ เป็นแดนกลางคอยขับเคลื่อนนะ มีโบเว่นและโฟนาลครับ แนวรุกทางด้านข้าง และเป็นแดนนี่อิงครับ เป็นหน้าเป้า Head to Head ครับ 10 นัดล่าสุดครับ เป็นฝั่งคริสตัลพาเลซชนะได้ 3 ครั้งครับ เวสต์แฮม ยูไนเต็ดชนะไปได้ 3 ครั้งเช่นกันครับ ผลงาน 5 นัดของคริสตัลพาเลซครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ชนะราคาเปิดได้ 3 ครั้งครับ ฟอร์มในบ้านครับ ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับ ชนะราคาเปิดได้ 4 ครั้งครับ เล่นในบ้าน 16 นัด ชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 5 ครับ win rate อยู่ที่ 31.3% ทางด้านเวสต์แฮมครับ 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ ชนะราคาเปิดได้ 3 ครั้งครับ ผลงานเป็นทีมเยือนครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ชนะราคาเปิดได้ 3 ครั้งครับ เล่นนอกบ้าน 15 นัด ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 9 ครับ win rate อยู่ที่ 20%ครับ ราคาวันนี้ครับแน่นอนครับ เปิดมาที่เสมอครับ คู่นี้ค่อนข้างสูสีครับ อัตรา1คูณ2เนี่ยให้เจ้าบ้านเป็นต่อนิดหน่อยครับ ส่วนสกอร์สูงเนี่ยก็ไปถึง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งกันเลยทีเดียว น่าสนใจมากครับ จริง ๆ แล้วทั้ง 2 ทีมเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ในช่วงนี้นะรอยฮัดสันเนี่ยเข้ามาคุมทีมชนะ 3 นัดแรกเลยครับ แล้วก็สะดุดเสมอแล้วก็แพ้ไปนัดล่าสุดนะครับ ส่วนทางด้านเวสต์แฮมเนี่ยเดวิดมอยมีผลงานที่ดีมากๆครับ แต่ก็มาพ่ายลิเวอร์พูลในนัดล่าสุด วันนี้ครับ ราคาเปิดมาแค่เสมอเนี่ยแอดมองไปที่เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซครับ น่าจะประคองตัวสามารถที่จะเก็บชัยไปได้นะครับ อย่างมากก็ เสมอกันครับคู่นี้ส่วนสกอร์รวมคู่นี้น่าจะยิงกันสนุกครับแอดมองไปที่สกอร์สูงทำเงินครับคู่ที่3ครับแตนอารวาสเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดสนาม Gtech Community Stadium ครับรับการมาเยือนของเจ้าป่า Nottingham Forest คู่นี้แข่งเวลา 3 ทุ่มเบรนท์ฟอร์ดครับอันดับ 9 ของตารางครับแข่ง 33 นัดชนะ 11 เสมอ 14 แพ้ 8 มี 47 คะแนน Nottingham Forest ครับอันดับ 17 ของตารางแข่ง 33 นัดชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ 17 มี 30 คะแนนความพร้อมก่อนเกมครับนัดที่แล้วเบรนท์ฟอร์ดครับบุกไปชนะเชลซีได้ถึง2-0ครับโอ้โหหักปากกาเซียนครับเชลซีนี่ฟอร์มกูไม่กลับจริงๆครับวันนี้ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บรวม 5 รายครับ นำมาโดยคริสเตียนนอร์การ์ด คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโทมัสแฟรงค์ head coach ครับวันนี้จะวางมาเทียสเจนเซ่นกับออนเยนกาครับเล่นตรงกลางครับส่วน3ประสานแดนหน้าครับ จะเป็นอีวานโทนี่เอมบูโมและเควินแชททางด้าน Nottingham Forest ครับนัดที่แล้วพวกเขาโชว์ฟอร์มดุครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะไบรตันโฮฟอัลเบียนไปได้3-1นะครับแหม่ฟอร์ม masterpiece มากๆครับวันนี้พวกเขาขนผู้เล่นบาดเจ็บมารวม11รายครับก็ผู้เล่นหน้าเดิมๆทั้งนั้นนะมีเพิ่มเข้ามาใหม่เป็นแบ็คขวาตัวเก่งครับเนโกวิลเลียมครับที่ได้รับบาดเจ็บในเกมที่แล้วกรามหักครับปิดเทอมยาวไปทั้งฤดูกาลเรียบร้อยแล้วครับ คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-2-1 ครับวันนี้ออริเอครับน่าจะได้รับโอกาสแทนวิลเลียมครับที่เจ็บไปในเกมล่าสุดนะส่วนแดนหน้าครับเป็นอโวนิยี่ครับศูนย์หน้าตัวความหวังครับส่วน มิดฟิลด์ตัวรุกที่คอยสนับสนุนเกมเนี่ยวันนี้จะเป็นมอร์แกนกิฟไว้ครับกับแบรนแนนจอห์นสัน Head to Head 10 นัดล่าสุดครับเป็นทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดชนะได้ 4 ครั้ง Forest ชนะได้ 4 ครั้งเช่นกันครับนัดล่าสุดนี่เสมอกันไป2-2ครับที่บ้าน Nottingham Forest ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทางเบรนท์ฟอร์ดครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวฟอร์มในบ้านชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวเล่นในบ้าน 16 นัดชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 2 ครับ win rate อยู่ที่ 43.8% ทางด้าน Nottingham Forest ครับ 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 1 แพ้ 4 ครับชนะราคาเปิดได้ 2 ครั้งครับฟอร์มนอกบ้านครับแพ้รวด 5 นัดครับชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวเล่นนอกบ้าน 16 นัดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 12 ครับ win rate อยู่ที่ 6.3% แน่นอนครับวันนี้ราคาเปิดมาที่เบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านครับต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกครับอัตรา1คูณ2ก็เป็นต่ออย่างชัดเจนครับส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยสูงไปถึง2ลูกครึ่งครับก็เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมนึงครับ Nottingham Forest ตอนนี้หนีตายแบบ 100% ครับพวกเขาไม่มีโอกาสพลาดอีกแล้วนะครับก็วันนี้บุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะสภาพทีมสภาพอะไรโดยรวมเนี่ย Nottingham Forest เสียเปรียบครับมีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเหลือเกินล่าสุดนี้ก็เสียแบ็คขวาไปครับก็แอดมองไปที่เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้น่าจะทำผลงานในบ้านได้ดีครับเพราะ Forest เนี่ย เล่นเป็นทีมเยือนได้แย่มากครับ แอบมองไปที่เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับ ส่วนสกอร์รวมคู่นี้ขอมองต่ำทำเงินครับ คู่ที่ 4 ครับ เราไปกันที่เยอรมันกันบ้างครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับยูเนียนเบอร์ลินรับการมาเยือนของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ คู่นี้แข่งเวลา 2 ทุ่มครึ่ง ยูเนียนเบอร์ลินครับ อันดับ 3 ของตารางครับ แข่ง 29 นัด ชนะ 16 เสมอ 7 แพ้ 6 มี 55 คะแนนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ อันดับ 6 ของตารางแข่ง 29 นัด ชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 10 มี 47 คะแนน ความพร้อมก่อนเกมครับ ยูเนียนเบอร์ลินครับ นัดที่แล้วพวกเขาบุกไปชนะบรูเซียมึนเช่นกลัดบักมาได้1-0ครับ วันนี้พวกเขาหมดสิทธิ์ใช้งานเควินเบเรนส์ครับ ที่ติดโทษแบนอยู่และมีผู้เล่นบาดเจ็บอีก 2 ราย คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 ครับอัลฟิเชอร์ head coach วันนี้จะวาง เชราโดเบเกอร์ครับ คู่กับจอร์แดนพีคอกครับ ที่ได้รับโอกาสลงมาแทนเบเรนส์ที่ติดโทษแบนครับ ส่วนแดนกลางครับ วันนี้จะใช้กัปตันทีมเคดิล่าครับ กับไลโดนี่ครับ ประจำการก่อน ทางด้านทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ นัดที่แล้วเปิดบ้านชนะ RB ไลป์ซิกมาได้2-0ครับ วันนี้พวกเขาหมดสิทธิ์ใช้งานนาเดม อามิรีครับ ที่ติดโทษแบนเช่นกัน และมีผู้เล่นบาดเจ็บรวม 5 รายครับนำมาโดยแอนเดรลูเนฟผู้รักษาประตู ชาบี้อลอนโซ head coach ครับ วันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-3 ครับ จะวาง 3 ประสานแดนหน้าครับ จะใช้อามินีอัตลีครับ อดัมโฮเซก และมุสซาดิยาบี ส่วนแดนกลางครับ วันนี้จะคุมโดยแอนดริชครับ กับดิเมอร์เบ Head to Head ครับ 10 นัดที่พบกันครับ เป็นฝั่งยูเนียนเบอร์ลินครับ ชนะได้แค่ครั้งเดียวครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะไปได้ 5 ครั้ง ผลงาน 5 นัดของทางยูเนียนเบอร์ลินครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ชนะราคาเปิดได้ 2 ครั้งครับ ฟอร์มในบ้านชนะ 2 เสมอ 3 ครับ ชนะราคาเปิดได้ 2 ครั้ง เล่นในบ้าน 14 นัด ชนะ 9 เสมอ 5 ไม่แพ้ใครเลยครับ win rate อยู่ที่ 64.3%ทางด้านทีมเยือนครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น5 นัดที่ผ่านมาชนะ 3 เสมอ 2 ครับ ชนะราคาเปิดได้ 3 ครั้งครับ ฟอร์มนอกบ้านชนะ 4 เสมอ 1 ครับ ชนะราคาเปิดได้ 4 ครั้ง เล่นนอกบ้าน 14 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 5 ครับ win rate อยู่ที่ 42.9%ราคาเปิดมาที่เสมอครับ ก็อัตรา1คูณ2เนี่ย ให้ทีมเยือนเหนือกว่าเล็กน้อยครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ย ก็ไปกันถึง 2 ลูกครึ่งกันเลยทีเดียว แน่นอนครับ เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมนึงครับ ถึงแม้ว่า ฟอร์มยูเนียนเบอร์ลินช่วงนี้จะ drop ลงไปครับ แต่ผลงานในบ้านพวกเขายังดีอยู่ครับ พวกเขาไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้ในถิ่นนะ ส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ ลูกทีมของชาบี้อลอนโซเนี่ยผลงานดีมากๆครับ ได้เข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอลยุโรปครับ แถมยังมีผลงานในลีกที่ดีอีก แต่วันนี้ไม่ง่ายครับในการบุกไปเยือนถึงถิ่นของยูเนียนเบอร์ลินครับ แอดยังมองไปว่าวันนี้ยูเนียนเบอร์ลินไม่น่าแพ้ครับ ยังไงก็ยังเก็บสถิติในบ้านได้ต่อเนื่องครับ แอบมองไปที่ยูเนียนเบอร์ลินครับ คู่นี้ขอมองสูงทำเงินครับ คู่ที่ 5 ครับ RB ไลป์ซิกเปิดสนามเรดบูลอารีนาครับ รับการมาเยือนของ TSG ฮอฟเฟนไฮม์คู่นี้แข่งเวลา 2 ทุ่มครึ่ง RB ไลป์ซิกครับ อันดับ 5 ของตารางแข่ง 29 นัดชนะ 15 เสมอ 6 แพ้ 8 มี 51 คะแนนฮอฟเฟนไฮม์ครับ อันดับ 14 ของตารางแข่ง 29 นัดชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 16 มี 29 คะแนนครับ ความพร้อมก่อนเกมครับ RB ไลป์ซิกนัดที่แล้วบุกไปแพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมา 2-0 ครับ วันนี้พวกเขาหมดสิทธิ์ใช้ผู้เล่น 2 กำลังสำคัญครับ โดมินิกโซบอสไลและอามาดูไฮดาร่าครับ ที่ติดโทษแบนอยู่ และยังมีผู้เล่นบาดเจ็บอีก 2 รายครับนำมาโดยปีเตอร์กุลาซี่ผู้รักษาประตูตัวเก่งที่เจ็บยาว คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับ มาโกโรสกุนซือครับ วันนี้จะวางทิโมเวอร์เน่ครับ เป็นหน้าเป้าโดยมีเอ็นกูกูและดานี่โอโมครับ คอยสนับสนุนเกมรุกทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ครับ นัดที่แล้วพวกเขาเปิดบ้านพ่ายกับ FC โคโรนมา 3-1 ครับ วันนี้พวกเขาขาดผู้เล่นบาดเจ็บรวม 3 รายครับนำมาโดยจัสตินเช คาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 ครับ กุนซือเปเลกิโน มาตารัสโซครับ วันนี้จะวางเดนิสเกเจอร์กับโอเลเบเกอร์ครับ เป็นมิดฟิลด์คู่กลางครับ โดยมีแอนเดรสคามาลิกครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสนับสนุน 2 ศูนย์หน้าครับ คริสโตเฟอร์บวมกาสเนอร์กับอิลาสเบบู Head to Head ครับ 10 นัดที่พบกันครับ เป็นฝั่ง RB ไลป์ซิกครับ ชนะได้ 7 ครั้งครับฮอฟเฟนไฮม์ชนะได้แค่ครั้งเดียว นัดล่าสุดครับ เป็นฟุตบอลถ้วย RB ไลป์ซิกครับ เปิดบ้านเอาชนะไปได้ 3-1 ผลงาน 5 นัดของทางเจ้าบ้านไลป์ซิกครับ ชนะ 3 แพ้ 2 ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวครับ ผลงานในบ้านครับ ชนะ 4 แพ้ 1 ครับ ชนะราคาเปิดได้ 3 ครั้ง เล่นในบ้าน 14 นัด ชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ win rate อยู่ที่ 71.4% ทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ครับ 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ชนะราคาเปิดได้ 4 ครั้งครับ ส่วนผลงานเวลาเป็นทีมเยือนครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับ ชนะราคาเปิดได้ 2 ครั้ง เล่นนอกบ้าน 14 นัด ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 8 ครับ win rate อยู่ที่ 21.4% ราคาเปิดมาที่เจ้าถิ่นครับ RB ไลป์ซิก ต่ออยู่ ลูกควบลูกครึ่งครับ อัตรา1คูณ2ก็เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับ สูงต่ำวันนี้ขึ้นไปถึง 3 ลูกกันเลยทีเดียวครับ วันนี้น่าสนใจครับ RB ไลป์ซิกนะ พวกเขายังมีโอกาสที่จะทำผลงาน ไปยุโรปได้อยู่นะครับ พวกเขาต้องเน้นทุกเกมแล้วหลังจากนี้นะ นัดที่แล้ว พวกเขาเอาชนะคู่แข่งไม่ได้ครับ นัดนี้ต้องมาแก้ตัวใหม่ในบ้านของตัวเองครับ สถิติ head to head เนี่ยเหนือกว่าฮอฟเฟนไฮม์อย่างชัดเจนครับ วันนี้แอดมองไปที่เจ้าบ้าน RB ไลป์ซิกครับ น่าจะทำผลงานได้ตามเป้าครับ สกอร์รวมคู่นี้ก็ขอมองสูงทำเงินครับ คู่สุดท้ายครับ คู่ที่ 6 ครับ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับ เปิดสนาม Deutsche Bank Park ครับ รับการมาเยือนของอัลส์บวก คู่นี้แข่งเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับแฟรงก์เฟิร์ตอันดับ 9 ของตารางแข่ง 29 นัด ชนะ 11 เสมอ 9 แพ้ 9 ครับ มี 42 คะแนนอัลส์บวกครับ อันดับ 13 ของตารางแข่ง 29 ชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 15 มี 30 คะแนนครับ ความพร้อมก่อนเกมครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนัดที่แล้วบุกไปแพ้ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาถึง 4 ประตูต่อ 0 ครับ วันนี้พวกเขายังคงมีผู้เล่นบาดเจ็บรวม 4 รายครับนำมาโดยอีวานเอนดิกาคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับ โอลิเวอร์ การ์ดเนอร์ กุนซือ วันนี้จะใช้ มัวนี่ครับ เป็นหน้าเป้าครับ มีมาริโอ เกิร์ตเซ่และบอเร่ครับ เป็นมิดฟิลด์คอยสนับสนุนเกมรุกครับ โดยมีชิบิมโชครับกับอีเบมเบ้ครับ ที่คอยเป็นมิดฟิลด์พึ่งงานขับเคลื่อนเกมแดนกลาง ทางด้านอัลส์บวกครับ นัดที่แล้วพวกเขาเปิดบ้านเสมอสตุ๊ตการ์ดมา 1 ประตูต่อ 1 ครับ วันนี้พวกเขามีผู้เล่นบาดเจ็บรวม 7 รายครับนำมาโดยแอนเดรฮันส์ คาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 ครับ วันนี้เอนริโก มาเซนครับกุนซือ คาดว่าจะใช้เบลโจคู่กับ ดิมิโตรวิชครับในแดนหน้า ส่วนตรงกลางครับ วันนี้จะใช้ไมเออร์เป็นปีกขวาและวากัสเป็นปีกซ้ายครับ Head to Head ครับ 10 นัดล่าสุดที่พบกันครับ เป็นฝั่งไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะได้ 5 ครั้งครับอัลส์บวกชนะไปได้แค่ 3 ครั้ง นัดล่าสุดครับแฟรงก์เฟิร์ตบุกไปชนะได้ 2 ประตูต่อ 1 ผลงาน 5 นัดของทางแฟรงก์เฟิร์ตครับ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวครับ ฟอร์มในบ้านชนะ 1 เสมอ 4 ครับ ชนะราคาเปิดได้ครั้งเดียวครับ ก็เล่นในบ้าน 14 นัด ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 3 ครับ win rate อยู่ที่ 50%ทางฝั่งทีมเยือนอัลส์บวกครับ 5 นัดที่ผ่านมาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ ชนะราคาเปิดได้ 4 ครั้งครับ ฟอร์มนอกบ้านชนะไม่ได้เลยครับ เสมอ 1 และแพ้ไป 4 เกมครับ ชนะราคาเปิดได้ 3 ครั้ง เล่นนอกบ้าน 14 นัด ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 9 ครับ win rate อยู่ที่ 10.4% ครับแน่นอนครับราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าถิ่นแฟรงก์เฟิร์ตครับต่อมาที่1ลูกครับอัตรา1คูณ2ก็เป็นทางแฟรงก์เฟิร์ตเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับสกอร์สูงเนี่ย ปาไป3ลูกเลยครับก็แน่นอนครับวันนี้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับถึงจะไม่ชนะนะครับแต่ก็ไม่แพ้นะเสมอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้ได้เจอกับอัลส์บวกครับพวกเขามี head to head ที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะแอดก็ยังแอบมองไปที่เจ้าบ้านครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับน่าจะทำผลงานได้ตามเป้าครับส่วนสกอร์รวมคู่นี้ขอมองไปที่ต่ำทำเงินครับจบไปแล้วนะครับบทวิเคราะห์ฟุตบอลค่ำคืนประจำวันเสาร์ที่ 29 เมษายนนะแอดหยิบมาให้ 6 คู่นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังก่อนเลยนะคู่แรกไบรตันกับวูฟนะคู่นี้แอดเชียร์ไปที่เจ้าบ้านไบรตันนะครับน่าจะคืนฟอร์มทำผลงานได้กลับมา ดีเหมือนเดิมนะครับส่วนคู่นี้น่าจะยิงกันสูงแน่นอนครับคู่ที่2ครับคริสตัล พาเลซเจอกับเวสต์แฮมครับฟอร์มทั้งคู่แพ้มาทั้งคู่ครับแต่วันนี้คริสตัล พาเลซได้เล่นในบ้านครับเชียร์ที่เจ้าบ้านคริสตัล พาเลซครับคู่นี้ก็น่าจะยิงกันสนุกครับคู่ที่3ครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับอันนี้ก็แอบมองไปที่เจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะถึงฟอเรสต์นัดที่แล้วจะทำผลงานได้ดีนะครับแต่วันนี้เป็นทีมเยือนเนี่ยก็น่าจะกลับมาอยู่ในฟอร์มเดิมๆนะแต่คู่นี้เนี่ยคิดว่ายิงกันไม่เยอะครับคู่ที่4ครับยูเนียนเบอร์ลินกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ อันนี้แอบเชียร์ไปที่ยูเนียนเบอร์ลินนะพวกเขาไม่แพ้ในบ้านเลยครับในฤดูกาลนี้นะครับก็น่าสนใจมากๆเชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับคู่นี้ยิงกันสนุกแน่นอนครับคู่ที่5ครับ RB ไลป์ซิกครับเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ครับ คู่นี้แอบเชียร์ไปที่เจ้าบ้านไลป์ซิกนะครับน่าจะทำผลงานเพื่อ ไล่โซนพื้นที่ยุโรปนะเกมนี้น่าจะไม่พลาดนะครับส่วนคู่นี้น่าจะยิงกันถึงแน่นอนครับส่วนคู่สุดท้ายครับแฟรงก์เฟิร์ตเจออัลส์บวร์กนะครับอันนี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตครับผลงานน่าจะทำได้ดีกว่าทีมเยือนอัลส์บวร์กนะแต่คู่นี้คิดว่ายิงกันไม่ถึงครับส่วนใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับมุมบอลเต็งครับเข้ามารับ แนวทางเข้ามารับข้อมูลดีๆกันได้ทุกวันครับทั้งบอลเต็งบอล VIP บอลสเต็ปครับง่ายๆครับเพียงแอดไลน์มาที่ @mbt89 นะครับอย่าลืมแอดนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้นะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนแอดนะครับให้ได้ทำผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปนะก็เพียงแค่แอดไลน์มาที่ @mbt89 นะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะครับสนับสนุนสปอนเซอร์ของแอดด้วยนะครับจะได้มีผลงานทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปครับส่วนช่องทาง YouTube ครับวันนี้แอดขอแค่1ไลค์1แชร์ครับ1 Subscribe ครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่แอดและทีมงานจัดสรรและทำให้ฟังกันทุกวันครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปดูฟุตบอลก่อนครับสวัสดีครับ